สวัสดีครับให้ดูห้องโดยรวมกันนะครับ ยืนยันการอัดคลิปนะครับแอม Roland Cube 40 นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสภาพอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้จะให้ดูการใช้งานก่อนนะครับ Cube 40 นะครับ ใช้หม้อแปลง 110 นะครับ วิธีการเช็คแอมเนี่ยแอมที่ไม่ช้ำมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เราเปิดแอมขึ้นมาเลย อย่าลืมเสียบหม้อแปลง 110 นะครับ แล้วเปิด volume ขนาดนี้ครับ ยังไม่มีเสียง hum เนี่ยแสดงว่ายอดเยี่ยมมาก ได้ยิน reverb ใช่ไหมครับ เนี่ยไม่มีเสียง hum เลย เราเปิดทุกอย่าง เนี่ยเปิดจนสุดเลย ขนาดเปิดมีเสียงลมนิดเดียวเองอะถ้าแอมมันช้ำนะมันซ่อมมาหรือเปลี่ยนอะไรทดแทนอะไรมานะครับ มันจะซ่าดังสนั่นหวั่นไหวนี่เปิดสุดหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียบแอมนะครับ ไม่ต้องเสียบแจ็คเช็คแบบนี้ก่อนเลยนะครับ อย่างนี้ยอดเยี่ยมครับ แอมนี้เป็นแอมของนักสะสมจริงๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูลำโพงไว้เขาเนี่ย ตรงด้านหน้าเขาแจ้งมาว่าตรงลำโพงด้านหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันยุบลงไปนิดนึง ฟอยล์นี้มันยุบลงไปนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็ซ่อมไว้เขาว่าอย่างนั้นซ่อมไว้แค่นั้นเองเสียงก็ดีเหมือนเดิม ไอตัว volume ชุดพวกนี้มีอยู่ 3 ตัวที่สกปรกที่ไม่เดิมเท่านั้นเองวงจรอะไรเดิมหมดไม่เคยเสียอะไรนะครับเขาเปลี่ยนแค่ volume 3 ตัวให้มันสะอาดแล้วใช้ค่าเดิมทุกอย่างครับเขาเป็นคนนักเล่นของเก่านะครับเนี่ย volume เดิมเขาเก็บไว้เห็นไหมครับ volume เดิมมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเขาเก็บไว้ให้ครับเขาเป็นคนรักของมากนะครับ เก็บไว้ให้ Micro Cube 40 วัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะ test เดี๋ยวนี้ครับ ผมจะทำอย่างไรดีลำโพงมันอยู่ข้างหน้าจะได้ยินเสียงชัดตรงข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ปุ่มปรับก่อนแล้วกันนะ ว่าใช้งานได้ทุกปุ่มก่อนใช้กีตาร์ตัวนี้ test ครับนะครับกีตาร์ทรง Strat หัวโตครับ เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงไม่ชัดเพราะว่าแอมมันอยู่ด้านบน เอ้ยลำโพงมันอยู่ด้านล่างนะครับ แต่เราจะเอาคลิปนี้เราจะเอาเพื่อดูปุ่มปรับก่อนนะครับ ผมจะทำยังไงดีอะโอเค เดี๋ยวผมไปเอาสายแจ็คทำอะไรทำแบบสดๆด้วยใจแบบนี้ครับยอดเยี่ยมเอาละทีนี้เราก็ test เห็นไหมครับแอมเงียบมากแอมปกติแอมเก่าๆพวกนี้จีสนั่นหมดนะครับ ถ้าแอมของบ้านๆเขาเรียกว่าของเล่นในบ้านของนักสะสมจริงๆมันจะเงียบอย่างนี้ครับ หูหิ้วก็ยังเขียน Roland อยู่เลยนะครับ เดิมหมดครับ อุปกรณ์ข้างในแอมเนี่ยเดิมๆหมดนะครับ ยกเว้นไอ้ volume ที่บอกว่าเปลี่ยนมานั่นนะครับ แล้วก็ที่เขาบอกว่าซ่อมไว้ลำโพงผมก็ไม่เข้าใจนะ มันจะมี normal กับ overdrive นะครับ เราจะเสียบจาก normal ก่อนเอาทีนี้เราจะปิดทีละปุ่มก่อนนะครับ รู้สึกว่า EQ ต้องเปิดนิดนึงนะครับ master volume นะครับ เสียบ normal ก็จะเป็นเสียง clean นะครับ ใช้นี่ก็ได้ ไม่ได้เลยเพราะว่าอันบนมันเป็น Strat มันเป็นอันนี้ ลองเสียบดูนะครับกีตาร์ก็ยังไม่ได้ตั้งสายนะเพิ่งไปหยิบมาจากห้องเก็บของเมื่อกี้นี่ครับ โอเคลอง test volume นะครับ volume กับ master ใช้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเปิด volume ให้ดูนะครับ ต้องเปิด volume เดี๋ยวขอเปิด EQ ขึ้นมาด้วยถ้าไม่เปิด EQ มันไม่ดังเปิด volume ขึ้นมาด้วยนะครับ เสียงมันดังแบบวินเทจอ่ะยังไม่ได้ปรับ EQ นะ ไม่ดังมากนะนี่เปิด volume จนสุดแล้วนะครับเปิด master คุมอยู่แค่นี้ ลองเปิด master สุดนะครับ เราจะเปิด reverb ไว้เลยนะครับเช็ค reverb ครับ master ปรับได้หมดนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะใช้ตอนคุมเสียงแตกครับ volume กับ master เนี่ย คนที่ใช้งานเป็นรู้อยู่แล้วนะครับมันเดี๋ยวผมบอกให้ครับ channel clean เปิด volume สุดหมดมันก็ดังได้แค่นี้ครับ ทีนี้มา test เสียง treble นะครับ มี hum ก็น้อยมากครับ hum แบบนี้คือปกติของแอมรุ่นเก่า เปิด reverb ก่อนนะครับจะได้เพราะๆไป reverb มาไหม ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นะครับใหญ่เบ้อเริ่มเลย เปิด treble นะครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดนะเพราะว่าลำโพงมันอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปไปไว้หน้าลำโพงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ดูเฉยๆว่าใช้งานได้ ลำโพงมันอยู่ด้านนี้ไง แล้วมือถือมันอยู่ด้านบน นะครับให้ดู treble นะครับ เห็นไหมครับใสขึ้นมาใสแต่มันไม่บางนะ ใสแต่มันใหญ่ เปิดสุด นะครับปิดหมดนี่อ้วนมากเลยนะ ลอง medium มานะครับปิด medium ปิด medium มันจะเหมือนกับเสียงกีตาร์โปร่ง หูฟังที่ผมใส่เป็นไมค์ไปโดนสายครับ มันหูฟังมันไปโดนสาย เดี๋ยวค่อยตั้งใจเล่นอีกทีหนึ่งอันนี้แค่ลองปุ่ม นะครับมีเดียม เสียงมีเดียมมันอ้วนเหมือนแจ๊สคอรัสอ่ะสวยงามมากนี่ครับ นะครับ อ้วน ลองเบสนะครับปิดเบส เปิดเบสนะครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย โห ใช้งานได้ดีหมดเลยครับ ปรับได้หมดไม่มีเสียงข้อแคกเลยนะครับ เพราะว่าไอ้3ตัวที่เขาแคกเขาเปลี่ยน volume ให้หมดแล้วนะครับ เช็ค reverb ครับ ปิด reverb ไม่มี reverb แล้ว เปิด reverb สุดครับ มันฉ่ำอ่ะ ปรับ amp หน่อย อันนี้ channel เสียง clean เปิด master สุด volume สุดหมดเลยนะครับ เปิดสุดหมดเลยนะครับ ดังแค่นี้นะครับ ดังพอประมาณ แต่พอเป็น channel overdrive มันจะดังเยอะ เอาละ ผมจะลองปรับ channel overdrive นะครับ channel overdrive เสียงแตกให้มาเสียบตรงนี้นะครับ ทีนี้วิธีการ crunch ก็คือ crunch volume ให้มันกลายเป็นเสียงแตก มันไม่มีเสียง overdrive มาให้ใช่ไหมครับ เราต้อง crunch มันออกมา ถ้าเราเปิดเท่ากัน master กับ volume มันก็จะเป็นเสียงแบบ overdrive แบบ เสียง clean จะดังลั่นเลยอะแต่มันไม่แตกเยอะ ผมชอบเล่น channel นี้แหละ แล้วก็เป็น clean จีบ้างตามปกติของกีตาร์ Strat นะครับ ถ้าอยากให้มันแตกเยอะ เปิด volume สุดครับ control แบบนี้ แล้วเปิด master volume แค่พอได้ยิน นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ แตกได้แค่นี้เองนะครับ สวยงาม แตกได้มากสุดแค่นี้เอง ไอหูฟังนี่ก็ไปโดน หูฟังไอที่ iPhone นะครับ ใช้แทนไมค์ฮะก็ไปโดนสายกีตาร์แตกได้มากสุดแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมไปเอา pick มา นี่คือเสียงแตกของเขาได้แค่นี้ ถ้าจะให้แตกมากต้องเปิดสุด2ปุ่มไม่ไหวครับ บางตัวก็แตกได้มากกว่านี้นะ แล้วแต่ตู้นะครับลองเปิด master สุดบ้างทีนี้ มี2แบบคือเปิด master สุดแล้วเปิด volume น้อย อันนี้จะยิ่งไม่แตกแต่ดัง จะดัง สายเพี้ยน แบบนี้จะดังชัดครับ เหมือนแอม Fender รุ่นเก่าๆพูดง่ายๆนะฮะ ถ้าเราเปิดหมดดังดังมากไม่ไหว ดังมากดังมากไม่แตกมากนะครับ เปิด volume หมดเปิด volume หมดอย่างนี้นะครับ overdrive มันจะแตกแค่นี้ นะครับบางตู้เราเจอแตกกว่านี้นะครับมันแล้วแต่รุ่นมันนะ บางทีมันก็ทำมามันก็แตกขิดสัญญาณแตกกว่านี้ก็มีครับแตกกว่านี้นิดเดียวนะไม่ได้มากกว่านี้เยอะแต่ใบนี้เหมือนค่อนข้างจะแตกน้อยชัด แตกได้แค่นี้เองครับ สวยๆ เราใช้เอฟเฟกต์ตัวหนึ่ง boost เข้าไปก็ได้ครับ หน้าตู้ เอาละเดี๋ยวลองเอา จะให้ได้ยินเสียงชัดมันต้องเอามาจ่อตรงนี้ ตอนนี้ทำยังไงดีให้ไอ้นี่มันลงมา ผมย่อขายังไงดี หมาข้างนอกเห่าอีกแล้ว ขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไม่อยากตัดต่อคลิปนะครับ จะได้เป็นคลิปที่บริสุทธิ์จริงๆ เอาละทีนี้มาหน้าลำโพง เราจะได้ยินเสียงชัด อันนี้อยู่ใน Channel Overdrive นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Reverb แล้ว เปิด Reverb ขึ้นมาเปิดเบส เปิด volume สุดอยู่นะครับนี่ยังจีแค่นี้เอง ครับ
ของมาเยอะห้าง
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาของก่อนนะครับพอดีของมาเยอะนะครับ ของมาส่งเยอะเดี๋ยวคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาละครับคลิปต่อเนื่องครับยืนยันการอัดคลิปวันที่18มิถุนายนเหมือนเดิม ทีนี้จะเปลี่ยนจาก Strat เป็นทรง Les Paul นี่เป็น Ibanez Les Paul นะครับ ปีเก่ามันก็จะแตกเยอะขึ้นแล้วครับคราวนี้ ผมชอบแอมใบนี้นะผมมีแอม Roland รุ่นนี้หลายใบนะครับผมมีสีส้มด้วย เคยมีสีส้มแล้วก็มี100 วัตต์ด้วยผมจะมีทั้งหมด6หรือ8ใบตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพนะครับ แต่ผมชอบใบนี้มันแตกน้อยแล้วมันชัด ใบอื่นมันจะแตกเยอะกว่านี้นิดนึงแต่มันบี้เนี่ยผมชอบใบนี้เพราะตรงจุดนี้ครับเสียงแตกจากคลิปเมื่อกี้พอดีของมาส่งครับ5กล่อง แฟนมาเรียกนะครับ จะลองใช้ Les Paul ทีนี้เป็น humbucking นะครับเดี๋ยวลองดูผมจะดึงแจ็คออกเลยนะครับ เดี๋ยวขอปิด volume ก่อนจะได้ไม่ปึ้ง โอเค อาจจะ ไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่นะครับทำคลิปแบบบ้านๆก็ สายพันไปพันมาอยู่เนี่ย พอเป็น Les Paul มันจะแตกเยอะขึ้นกำลังเยอะขึ้นแล้วครับ แต่กำลังสวยนะมันไม่บี้นะไอแอมใบเนี้ย แบบวินเทจกว่าตัวอื่นเขาเดี๋ยวผมจะให้ฟังตรงหน้าลำโพงชัดๆย่อกล้องลงมานะ พอใช้ตัวทรง Les Paul ปุ๊บมันก็จะเนี่ยจีน้อยมากนะขนาดเปิดเสียง volume จนสุดเลยนะครับ เอาละ ทีนี้ก็ปรับ sound ใหม่ เปิด reverb ไปเยอะหน่อย จี Les Paul ปรับมาอีกทีครับ Reverb มันฉ่ำดีจริงๆนะ พอเปิดเสียงแตก volume มาเยอะมันก็จะมีจีบ้างนะครับ อันนี้เราเปิด volume สุดเลยนะ master เบอร์ 4นะครับ เสียงมันดูดลำโพงเพราะมาก ปรับให้มันนวลๆหน่อย สวยงามครับเนี่ยปรับแบบนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นคลิปสภาพนะครับ ขอบพระคุณมากครับ